อยากถ่ายไหน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อีหลาย่ามาพี่ลูกถามสิ โอ้ พี่น้องเอ้ย ปีใดปีนั้น โอ้ ปีใดปีนั้น มดลูกในเจ็บอยู่สั้นละโห มึงดูโหละ มึง งอกมัน นี่ ตัวได้มีงอกนะ ล็อกหล่อนอยู่ โอ้ มันงัดขึ้นมาได้ เด็กน้อยตะกี้คือผ่ากินคู่มื้อนี่ เด็กน้อยคือบ่เก็บไปผ่า โอ้ ละมีแต่งอกลูกๆ ล็อกหล่อนอยู่ โอ้ เห็นบ่
เห็น
โอ้ อยู่เมืองไทยเขาซื้อบ่หรือแนวใด นี่ล่ะ โอ้
มีแต่งอก
ก็มันสิเจ็บมดลูกนี่พี่น้อง ลางเทื่อเฮาขาดมาเนี่ยเนาะ เฮาสิขาดเอาหน่วยมันมาจูด พี่ล่ะ อันมาหิ เวลาแม่เว้าก็ ขวดอันนี้มันมาจูดแล้วมันคาเงาะมันเลยแน่นตึกแล้วเจ็บมดลูก ปีใดปีนั้นได้นี่นะ น่ะ โอ้ หกเถอะละ โอ้ ขาดต้องไปดู ถ้าบ่กวาดบ่เฮ็ดมันก็หก ฮะ หมอนั่นคือแซงรถข้างนั่น โอ้ย สิแล้ว เป็นอาทิตย์พุ้นแหละจังสิแล้ว โอ้ย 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 ตื่นแน่ อู้ นึกว่างู ตายแล้ว เฮ็ดเวียกเมื่อยยังบ่เมื่อย พอตกใจลอยเบิด นี่ อู้ งอกมัน อ๋อ หล่ะเป็นเจ้าเลยได้ล่ะ หลายอีหลี อยู่ใต้แฮงก็หลาย อ่ะ โอเค พักไว้ก่อน กองที่สามพี่น้อง บักใหญ่ สาว Peng กวาดได้สองสามกองแล้ว จูดไปนำ เฮาก็ค่อยจูด ต้อมเข้า หย่อนต้อมเข้านะพี่น้อง คือสิแม่นแบบว่า เฮากวาดกองใหญ่ๆ นี่ มันไหม้บ่เบิด ป้า หมากตาลแตก ตึมต่ำตึมต่ำ พุ้นระเบิด โอ้ เป็นตาย้านเว้ย ตื่นเด้อ ออกก่อน เดี๋ยวมันสิระเบิดใส่หัวเด้นี่ เฮาสิกวาดคอยจูดทยอย ถอนเข้า ถอนเข้าเนาะพี่น้อง จากกองใหญ่ๆ มันก็สิน้อยลง น้อยลง มันบ่ได้ไหม้เบิดเทื่อเดียวได้หมากตาลนี่ มันสิค่อยๆ ไหม้ไปทีละหน่อยละหน่อย หกขนาดพี่น้องเอ้ย ปีใดปีนั้น ส่วนพ่อบ้านเอาลงอยู่ต้นตาลนี่ แต่ว่าหางบก่อน งบเรือวัดเรืออีหยังพุ้นแหละเนาะ พังเบิ่ง จาอยู่กับพ่อบ้านมันโพด หก แถมหก แถมมันเกะกะอีก ถ้าเบิ่งอนาคต ถ้าเพิ่นสร้างสาพัฒนา เพิ่นสิเอาออกบ่หรือแนวใด เอาออกก็ดีคือกันนะพี่น้อง สาว Peng สิได้บ่เมื่อยมันดู แพ้มดลูกแท้ได้พี่น้องเอ้ย มันแพ้ท้องน้อยเด้ เวลาเฮาขาดมานี่เนาะ เฮากวาดมานี่ เฮากวาด คันมันบ่มีงอกมันก็โอเค บัดไปถืองอกบัดตึก เจ็บท้องยาวโลด ไผบ่ได้ลงเฮ็ดตัวจริงบ่มีความรู้สึกดอกพี่น้องเอ้ย ว่ามันลำบากส่ำใด อันกวาดหมากตาลนี่ โอ้ เมื่อย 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 หมากตาลนี่ก็เป็นของรวมพี่น้องเอ้ย ของรวมหมู่บ้านนี่ล่ะ บ่ได้มีเจ้าของดอก แต่ข้าวตะกี้แต่หมากมันเขาเจ้ามาเลาะซื้อนี่ก็ขายก็เป็นของรวมเนาะ เป็นเงินรวม หากคู่มื้อนี่บ่เห็นเขาเจ้ามาซื้อนี่ 4-5 ปีเลย ตะกี้เขาเจ้ามาซื้อคู่ปี อู้ มด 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 จูดท่อนเขาท่อนเขา บ่ได้เป็นทีเดียวดอก พู้นแหละ อีกอาทิตย์หนึ่งคือสิแปน เริ่มมือสั่นเลย เมื่อยเลย ค่ะ ถอยออกอีกละ แม่สิเอากองสุดท้ายบัดนี้ สต็อปอันนั้นก่อนดีเลย จักหน่อยหมากตาลแล้วก็ใบโพธิ์บาดนี้ เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ เมื่อย เมื่อยจะส่ำดำนาเบิดมื้อ กวาดใบไม้นี่ กวาดหมากตาลนี่ ระวังรถทุยก้นเด้อล่ะ ลมเหนือปะนะ โอ้ คือลมแท้บาดนี้ โอเคละ เริ่มแปนแล้วพี่น้องเอ้ย อันกวาดใบไม้กับหมากตาลนี่ก็เมื่อย จนส่ำดำนามื้อหนึ่งพุ้นเด้นี่ จนส่ำดำนามื้อหนึ่ง อ้า โธ่ ควันอุบควันเอา ชาวบ้านก็สิจ่มอีกแล้ว แต่ว่าเขาก็อดเอาดำมื้อเนาะ อย่ามัน แต่ว่าลมนี่ติ โอ้ ใบไม้ใบตองเต็มแถวเดิ่นเฮือนเดิ่นซาน